เชิญค่ะป้า ป้าบอกว่าขอขึ้นข้างบน แล้วก็ ทั้งสองท่านก็มีทายาทนะคะมีทายาทด้วยกัน3คนก็ขอเชิญน้องนัทเจนิกแล้วก็เจ้านุกด้วยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับลูกสาวทั้ง3คนด้วยค่ะ เอ้ยลูกชายชายหนึ่งขอโทษค่ะน้องนัทเป็นผู้ชายค่ะ เห็นไหมเรียกเสียงกรี๊ดได้ด้วยเพราะน้องนัทเป็นผู้หญิงนั่นแหละเชิญค่ะเชิญค่ะ อะไรเอ่ยเสื้อไม่เข้าพวก วันนี้เป็นธีมคาวบอย เดี๋ยวก็ขออนุญาตให้ป๊าป๊าได้พูดอะไรสักนิดนึงให้กับแขกผู้มีเกียรตินะคะ
ครับสวัสดีครับ เพื่อนพี่น้อง ครับผมที่มาในฮานคืนนี้ ครับผมขออนุญาตพูดเป็นสำเนียงกลางบ้างใต้บ้างตามจังหวะ ที่ผมนึกได้ ครับผมเพราะว่า เพื่อนที่มาจากกรุงเทพก็มีบางท่านก็ มา จากเดี๋ยวผม ก็ขอกล่าว สวัสดีเพื่อนที่มาไกลๆก่อนนะครับ ครับผมคุณพิสิทธิ์ก็มาจากกรุงเทพครับผมครับขอบคุณมากครับคุณอ้นฟินิกซ์ ครับผมขอขอบคุณมากครับที่มา โกเจียว แล้วก็ โกทัศน์ พิทิพย์ แล้วก็ จากกระบี่ โกอีทครับผม มีพี่นันที่ว่าผม ถึงใจ เขาอุตส่าห์มา ใช้เวลาในการ เดินทางคนหนึ่ง5-6 ชั่วโมง กว่าจะมาถึงนี่ ความเจริญก็ไม่มีต้องตามตะเกียงเจ้าพายุ ในงานจัดสรรคืนนี้ในงานสังสรรค์คืนนี้ ครับผม ผมก็ อยากจะ พูด ความเป็นมาของบ้านหลังนี้ เพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่ว่าคนร่ำรวยอะไรปากกัดตีนถีบกันมา คนเราต้องมีความฝัน ถ้าไม่มีความฝัน มันจะต้องฝันก่อนถึงจะมีการกระทำการกระทำสำเร็จไม่สำเร็จ ไอ้นั้นมันไม่ใช่ สิ่งที่แน่นอนในชีวิต ผมยกตัวอย่าง จากชีวิตผมตั้งแต่วัยเด็ก ฝันวัยเด็กอยากจะมี จักรยานปั่นถีบล้อหน้า3 ล้อ กว่าจะพ่อแม่ซื้อให้ มันก็ต้องใช้เวลาต้องร้องกันหลายวันกว่าจะได้นั่นคือวัยเด็ก พอมาถึงวัยเรียน คิดว่าต้องหาจักรยานสักคัน ว่าเราต้องทำยังไงให้มีจักรยาน ผมจำได้ผมซื้อจักรยานคันแรก150 บาทผ่อนกว่าจะได้ตัวจักรยานต้องผ่อนก่อนนะ อาทิตย์ละ10 บาท10 บาทกว่าจะได้จักรยานมาสักคัน นั่นคือวัยเรียนตอนชั้นประถม มาถึงมัธยมก็มีจักรยานคันนั้นใช้อยู่ จนถึงมาเรียนอาชีวะ ผมฝันว่าผมจะต้องหามอเตอร์ไซค์ให้ได้สักคัน ตอนเรียนอาชีวะตอนนี้ว่าผมเรียนอยู่ที่บางพูน ปทุมธานี ผมคิดว่าผมต้องหามอเตอร์ไซค์ให้ได้สักคันความฝันผมต้องหาให้ได้ แต่ว่าผมไม่มีรายได้เพราะเงินเดือนผมไปเรียนหนังสือเดือน 1,200 บาท 1,300 บาทจ่ายค่าหอพักแค่600เหลือเท่าไหร่แล้วไหนต้องค่ารถค่าเรียนค่ากิน ก็ซื้อลอตเตอรี่งวดละใบเมื่อก่อนใบละ10 บาท ซื้อจนเรียนจบป.2 ไม่ถูกนั่นคือความฝันที่ล้มเหลว ครับผมชีวิตคนเรามันต้องมีความฝัน นั่นคือมาถึงชีวิตทำงาน ก็อยากจะให้มันได้ ก็เมื่อก่อนก็ทำสวน ถึงเวลาก็เช้าขึ้นถึงก็หุงข้าวคดข้าวห่อไปสวน จนว่ามา มีครอบครัวก็คือคุณนายนา ก็ยังมีความหวังล้มลมแรงแรงชีวิตยัง แกว่งไปแกว่งมาไม่รู้จะทำยังไง จนว่ามาจับจุด ทำกุ้ง ผมนับว่ากุ้งชีวิตผมนี่คือ กุ้งผู้อุดหนุน เลี้ยงกุ้งเนี่ยแหละครับ เป็นทำให้สร้างชีวิตครอบครัวนี้เกิดขึ้นในครอบครัวนี้ครับ ผมฝันว่า ผมอยากจะสร้างบ้านสักหลังเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของลูก มีอะไรก็ได้กลับมานอนมีอะไรก็ได้กลับมาศึกษามาปรึกษากัน ผม ก็มีความฝัน ก็เกิดการกระทำ ทีนี้เกิดการกระทำ ผมก็สะสมไปเรื่อย ไปได้ตรงนู้นมานิดนึงไปได้ตรงนี้มานิดนึง ก็เก็บเก็บแอบแอบ ถ้าเกิดว่ามันมีหลายคนที่รู้หลายท่านที่รู้ การกระทำของผม แต่ผมไม่ใช่คนชั่ว แต่ว่าผมคนดีมากกว่าชั่ว ดีขาวมากกว่าดำผมประกาศตัวเองหน่อย ครับผม ก็เกิดพอเริ่มการกระทำเกิดขึ้น การกระทำผมสร้างบ้านหลังนี้ นี่เป็นจุดที่ว่าฮานคืนนี้เกิดขึ้นผมต้องการให้ฮานคืนนี้เกิดขึ้น เพราะว่าการสร้างบ้านหลังนี้ผมใช้ระยะเวลาเราประมาณ10 ปี กว่าจะ ได้เสร็จสมบูรณ์ ผมจะเริ่มต้นขอบคุณ เพื่อน พี่ แล้วก็น้องๆที่ช่วยกัน ผมไม่สามารถทำได้ครับถ้าเพื่อน พี่น้อง เกลียดชังผมไม่สามารถสร้างได้บ้านหลังนี้ ผมขอบคุณเดี๋ยวผมลำดับเลยครับ ถ้าเกิดว่าตกขาดตกบกพร่องอย่างไง ผมต้องขออภัย ผมเริ่มตั้งแต่ พี่สุริยา คือพันตำรวจโท สุริยาบาดาสันครับขอตบมือให้หน่อยครับ พี่คนนี้ ผลักดัน ปกป้อง ให้ผมสร้างบ้านนี้ให้เสร็จ แกลุ้นเช้ามาแล้ว เย็นโทเป็นไง มันตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่ ฉลุง ครับผมนับถือครับพี่ ครับคนต่อมาก็ยังอยู่บนควนนั้นแหละครับ รองออสเดี๋ยวผมจำชื่อไม่ได้นั้น พันตำรวจโทสราวุธวงเดิมไม่ทราบคืนนี้มาถึงหรือยัง แต่ว่าผมเรียนเชิญ2 ครั้งแล้วครับวัน บุคคลนี้ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ในอำเภอปะเหลียน จะรู้จักนายอำเภอ ยุคนั้นมีอยู่ท่านหนึ่ง บุคคลนี้มีเพื่อนผมหลายท่านที่ช่วยคุยกับรองออส ว่าช่วยกัน บล็อกช่วยกันทำยังไงก็ได้อย่าให้มันเกิดปัญหาผมขอขอบคุณ รองออสครับ ครับผม นั่นคือ ผู้อยู่เบื้องหลังผม ผู้